ขออนุญาตครับ ถ้าเกิดเอา ศพออกจาก โรงบาลอ่ะ
อืม
เป็นโควิด
อืม
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้คุณจะแพ็คกันเองหรือว่ายังไงอะครับ
ใช้กันเองคือผม ตอนเนี้ย จะ ผมไม่เข้าใจช่วยอธิบายให้ผมนะ
เพราะถ้าเอาศพออกปกติแล้วมันก็ต้องจะมีค่าบริการค่าแพ็คศพอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คุณจะย้ายไปไหนอะ
ก็เผาวัดในนี้เลย
ตอนนี้เลยแล้วคุณมีวัดมีอะไรติดต่อไว้ได้ยังเพราะผมไม่รู้คุณดำเนินการในแบบไหนหรือเปล่า
ในชลบุรี ทั้งหมดมันเท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดจะให้ทางเราดำเนินการนี่มัน15,000มั้งประมาณ15,000นะ ก็คือแต่15,000นี่ไม่รวมลงนะคือเดี๋ยวจะ ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ แพ็คศพไปเข้าข้างในแล้วใส่โลงปิด
ที่ทำไมแพงจังอ่ะ
เมื่อเขาก็ทำกันขนาดเนี้ยครับ
เหรอ15,000
อืมอืม
นี้ถ้าเกิดว่า
แล้วก็หาวัดหาอะไรให้ด้วย
ญาติเขาไม่มีตังค์
อืม
ถ้าเกิดญาติไม่มีตังค์อ่ะ
อืมจะไม่มีตังค์ก็ต้องคุยกับเจ้าหน้าที่เขาเรียกแล้วครับ ต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินแล้วครับเกิดผมไม่มีตังค์
เหรอ
เพราะที่ว่า15,000เนี่ยมันต้องจ้างคนยกค่ารถแล้วก็ ค่าวัดแล้วก็ค่าสัปเหร่อเก็บกระดูก แล้วก็ต้องไปฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรให้วัดให้เขาด้วยแบบนั้นนะ บางทีญาติบอกว่า15,000แพงบางทีญาติจะไม่เข้าใจว่าต้องใช้อะไรบ้างหรือว่าทำอะไรบ้างอะไรแบบนั้นนะ
อืม
อืม
ใช่
แต่ถ้าไงก็ให้ญาติเขาคุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรงให้ทีละกันเพราะผมก็จะทำงานร่วมกับเขาเหมือนกันแต่ผมจะเก็บพวกเอกสารหรือว่าเย็บแต่งศพเขาจะทำอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเป็นชุดของโควิดปุ๊บเขาจะมีทีมของเขาอีกทีหนึ่ง
แล้วทีมโควิดอยู่ตรงไหน
อ่าทีมโควิดเขาอยู่แล้ว
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าตึกนะครับ
นะครับ
อืม แต่ผมลองโทรเรียกเขามาคุยกันเลยนะ
ได้ฮะ
อืมแล้วผมไม่รู้ว่าเขาต้องอะไรบ้างเพราะ ถ้าคนยกจนกว่าเราให้คนธรรมดายกเขาก็ไม่กล้ายกอยู่แหละ
ใช่
มันก็ต้องจ้างต้องอะไรเขาแล้วค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมี
แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากรู้ถ้าเกิดญาติเขาไม่มีตังค์เลยผมอยากจะรู้ว่ามันยังไง
งั้นคุณลองไปติดต่อห้องฉุกเฉินแล้วกันครับก็ไป พาญาติขึ้นไปด้วยไปขอแนะนำกับเขาว่าจะเอายังไง
แล้วพี่ เหรอ
อืมเพราะตรงนี้เราก็แนะนำกันไม่ได้ครับเพราะถ้าเกิดผมจะหารถฟรีให้อย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน นะครับ
อืม
เพราะเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าอะไรของเขาอะ
ได้แบบ